ส่วนที่จังหวัดลพบุรีนะครับตอนนี้ก็มีการประชุมนะครับเพื่อสรุปผลการดำเนินการนะครับเรื่องของการติดตามสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝนนะครับปี 2567 ครับ ที่ห้องประชุมพระปรางสามยอดชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนะครับนายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานการประชุมสรุปผลการดำเนินการติดตามสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูฝนประจำปี 2567 นะครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและนายอำเภอ 11 อำเภอได้ร่วมประชุมผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับโดยที่ประชุมได้มีการติดตามและรับทราบผลการดำเนินการตามข้อสั่งการเมื่อการประชุมครั้งที่ผ่านมาจากหน่วยงานและอำเภอต่างๆที่ได้รับผลกระทบและเฝ้าระวังในการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำในพื้นที่นอกจากนี้นะครับได้มีการรับทราบการคาดหมายลักษณะอากาศและสภาวะฝนรวมถึงสรุปสถานการณ์และการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดลพบุรีรับทราบถึงผลการดำเนินการและการให้ความสนับสนุนจากหน่วยงานทหารที่ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือทั้งนี้อำเภอต่างๆที่เข้าร่วมประชุมได้รายงานสรุปสถานการณ์น้ำนะครับในพื้นที่เพื่อเป็นการถอดบทเรียนและเฝ้าระวังการเกิดอุทกภัยในพื้นที่ต่อไปนะครับ